มาดูคุณโรเบิร์ต เอฟ Kennedy นะครับ เป็นหลานของคุณจอห์น เอฟ Kennedy นะครับ อดีตประธานาธิบดีนะครับ เอ่อ ของสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าแม่มาเป็นแคนดิเดตนะครับ มาแคน มาเป็นแคนดิเดตของ เอ่อ president นะ first presidential candidate นะครับ แต่ว่าอ่ะในพาดหัวข่าวคือเป็น first candidate เอ่อ first presidential candidate to accept Bitcoin นี่ accept Bitcoin เอ่อ campaign donation นี่ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้ท้าชิงนะ ผู้สมัคร ผู้สมัคร เอ่อ ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกานะครับ ที่รับบริจาคด้วย Bitcoin นี่ ก็จะบอกว่าคุณโรเบิร์ต เอฟ Kennedy เนี่ยค่อนข้างมีทัศนคติติดบวกกับ Bitcoin มากๆเลยนะ งั้นถ้าเกิดแกลงสมัครและแกได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะ เราจะได้เห็นนโยบายสหรัฐเปลี่ยนเป็น support Bitcoin ไหม <laughs> นะ อันนี้ก็คิดไปไกลเลยนะฮะ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะ มันจะไม่ใช่แบบ แบบที่ไบเดนทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ อืม Debt ceiling ลดยาก ถ้าขึ้นแต่ดอกนะฮะ ต้องไปกระตุ้นการลงทุนนะ อืม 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 หมายถึงลดหนี้ใช่ไหม อืม ลดหนี้มันก็เป็นอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วอะ หนี้มันลดที่ไหนเล่านะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรดี เอ่อ เขาไม่ได้พูดถึงการลด แต่เขาพูดถึงการขึ้นน้อยหน่อย <laughs> เพราะสุดท้าย Republican ก็ขยายให้นะ ขยายให้ หนึ่งจุดห้า trillion เนี่ย สุดท้ายหนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าคล้ายๆกับว่า เอ่อ Republican มา argue ว่าแบบคุณใช้เยอะไปอ่ะ ปกติเขาใช้กัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ วันของ จี ดี พี อ่ะ วันนี้คุณใช้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือมันเยอะเกินไป เอ่อ Republican พยายามจะต่อรองตรงนี้มากกว่านะครับ อืม อ่ะ ต่อ เอ่อ มีจากข่าวจาก Crypto News นิดหน่อยนะ เรื่องของตัว เอ่อ คุณซินเทียรูมิสนะ ออกมาจัดหนักใส่ไอ้ ไอ้นโยบายไบเดน Crypto Mining Tax เนี่ย การเก็บ tax จาก Crypto Mining บอกว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆนะฮะ ไร้สาระ แล้วก็จะไม่ยอมให้ผ่านเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าจะทำอะไรแบบนี้เนี่ย สู้ใช้ไอ้บิลที่ฉันเสนอไปน่าจะดีกว่านะครับ ที่ทำร่วมกับเกเรแบนนะ ก็เธอสอง สองผู้หญิงแข็งแกร่งนะ ทางฝั่งเดโมแครตกับรีพับลิกันนะ ที่ทำกับคุณเกเรแบน ก็ดูกันต่อไปแล้วกัน บอกว่าไม่เห็นด้วย แล้วก็คิดว่าของฉันน่าจะดีกว่านะ ถ้าจะทำแบบนี้นะฮะ